เป็นสวนของเขาเลยนะทุกคน นี่ขออนุญาตเล่นน้ำนะคะ ดูดิ อุ้ยสวย เป็นแบบก้อนหินหมดเลย แล้วตรงนี้ก็น้ำไหล อืม เดินลุยมาดิ มีปลาด้วยอะ
รู้ไหมว่ารถใคร
รถใคร
รถเด็กๆที่หมาปลาวันนั้น
เอาเหรอ เออ แล้วทำไมวะ <laughs> แล้วเด็กที่มันมาเดินหาปลากันใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยที่มันเดินไปตรงนั้นกันอะเด็กเดินมาดิ อืม เดินเล่นได้ทั้งวันอะบอกให้แบบเนี้ย ชอบมาก เล่นน้ำลงไปนอนเลย ลงไปนอนเลย อันนี้ขากลับจากตาดเอ่อตาดกวางสีนะ เฮ้ยลงเขาว่าอะไรปะเนี่ยเมื่อกี้ น้ำแบบใสมาก ใสแบบใสอะใสแบบใสเลยอะอืม น้ำเย็นมากทุกคน อือหือ
ใสมาก
อืม เนาะ
คือมันกองไง
ไม่อันนี้มันเหมือนเป็นก้อนหินละ
อืม
แล้วมันก็ไหลผ่านตรงนี้ไป
มันไหลมันแต่น้ำตกแหละ
น้ำตกเหรอตรงนี้มีน้ำตกด้วยเหรอ
เออ
นี่มันไหลมาจากบนภูเขาหรือเปล่า
ตรงฝั่งนู้นมีน้ำตกไหมครับ
ไม่มีเอ้ามันไหลมาจากไหนลุง
อ๋อมี อ๋อภูเขา
โอ้ภูเขาไม่มีน้ำตกแต่เป็นลำธารอ๋อ อ๋ออยู่นู่นเป็นน้ำตกเป็นห้วย อันนี้เป็นห้วยลุงเขามา
ตรงนี้มีปลาเยอะไหมครับเนี่ยอ๋อ
ไม่ค่อยมีแต่ไม่เห็นแต่ปลาตัวเล็กๆปลาธรรมชาติน้อยๆลุงเขาไป อืมไปไปเถอะ
มันมีก้อนหินดีไงมันเลยแบบ
อืม อืม
ปลาพัก
อ๋อลุงเขามาเก็บผัก
อืม
หาผัก
มันเป็นไหนนะน้ำตกอะ
น้ำเย็นมาก คิดดูถ้าแบบ ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่หน้าฝนนะน้ำใสแน่ๆ ใสกว่านี้เยอะอะดูดิโหลุงเขามาเก็บผักเหรอ อืมไปกี้กลับบ้านไปตรงอื่นกันดีกว่า ดูดิ น้ำไม่ลึกเลยรองเท้าเหลืองหมดอะบอกให้
ทำไมอ่ะ
มันโดนเนี่ย ดินเนี่ย ดินสีแดง
อืม
ดูดิน้ำเย็นเนาะ
สร้างกลุ่มสีงาม
อ๋อ น้ำตก
น้ำลาย
น้ำไหลลุงเขาบอกน้ำตก
น้ำลายแล้วงามไปเดี๋ยวๆลงแม่
อืม
น้ำแห้งแล้ว
น้ำแห้ง ถ้าไม่ใช่หน้าฝนน่าจะเป็น
ไปมาแล้ว น้ำตกไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว งามบ่
น้ำตกตาดกวางสี
นะ แต่มันต้องไม่น่าฝนน่าจะงามกว่านี้
เออ
สีมัน
แต่พอฝนมันน้ำป่า
บ่ได้ขึ้นมาเทิงบ่น่ะ
จ่าขึ้นไปแล้วค่ะข้างบนนะตาดกวางสีใช่ไหมคะลุง
ตรงไหนเนี่ย
เออ ขึ้นมาถึงเทิงบ่ได้ขึ้นอ่ะ
อ๋อข้างบนยังไม่ได้ขึ้นไปค่ะ
บนน้ำมันออกเลยนี่
อ๋อ ยังยังค่ะลุงยังไม่ได้ขึ้นไป
อยู่ถึงภู
อยู่บนภู
เออ มันมีน้ำออก
น้ำมันผุดออก
น้ำนี่เลยอะ
เออ น้ำมันออกจากพื้นดินขึ้นมาแล้ว
ออกจากพื้นดินเลย
เออ มันใต้กงสีเด้
อ๋อ โอ้
อืม
มันออกสิแล้วลุยลุยหวังแง่อยู่เทิงก็แม่งามเด้
นี่ไง
โอเคครับ
ขอบใจจ้า
จ้าโอเคจ้า
ดูปลาดิ ปลาอยู่ตรงเนี้ยตัวเล็กเต็มเลย